ถ้าเราสนทนากับพระด้วยกันเองก็ดีหรือกับโยมก็ดีเนี่ย เราต้อง ให้พระธรรมเด่นนะให้เขาเห็นความมหัศจรรย์ของพระธรรมไม่ใช่เห็นความมหัศจรรย์ของเรา บางคนเนี่ย เวลาไปสนทนากับใครอะไรทั้งหลายเหล่านี้ก็จะมีจิตลามก ว่าทำชะไหนน้อยคนศรัทธาเรา เราจะได้รับสักการะเราจะได้รับการยอมรับเราจะได้ไปเด่นอะไรเงี้ยตรงนี้ต้องระวัง แปลว่าเราทำกรรมไม่เหมาะ ต้องประกาศ คือที่ทำทั้งหมด ต้องมนสิการหรือใส่ใจหรือไปสัมพันธ์หรือให้ข้อมูลทั้งหมดต้องการให้คนเห็นความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้าเห็นความเป็นธรรมดีของพระธรรมเห็นการประพฤติปฏิบัติดีของสงฆ์นะ ที่เราทุ่มเทตรงนี้ ถ้าใครวางใจได้อย่างนี้เหมาะแก่การที่จะสอนคน ให้สังเกตอีกมุมหนึ่งเวลาไปทำกรรมกับเขาเนี่ย ทุกอย่างที่เราทำมันบันทึกไว้หมด รหัสของกรรมมันบันทึกไว้หมด มันเป็นพีชะเนี่ยมันเป็นตัวสังวิธานกิจมันทำกิจปรุงแต่งแล้วก็ทำแล้วก็พูดก็คิดออกมาแล้วมันเป็นพีชะ นิทานกิจ แปลว่าอะไรนะมันฝังเป็นอัธยาศัยของคุณเรียบร้อยแล้ว แล้วมันจะติดเนื้อติดตัวเลยนะครับ ผมเนี่ยทำกรรมผิดมาเยอะไงยกตัวอย่างเช่น ผมเป็นคนชอบบังคับคน แต่ก่อนเนี่ยผมไม่รู้ไม่มีคนบอกผม เวลาไปแนะนำไปต่างๆผมก็เอาเขามานั่งแล้วต้องฟังต้องฟังต้องฟังผมก็อัดให้เขา เข้าใจไหมครับ แล้วผมไม่เคยรู้นะว่าผมทำบาป ผมคิดว่าผมหวังดีอ่ะ เขา ก็มานั่งฟังอย่างนั้นแหละ แต่ที่ไหนได้เขาทั้ง อึดอัดขับข้อง แปลว่าผมบังคับให้ยาเขาอ่ะเขาไม่เคยเห็นการตรัสรู้ดีพระพุทธเจ้าเลยคำพูดที่ผมพูดไปเนี่ย เขาไม่เคยเห็นความมหัศจรรย์ของพระธรรมไม่เคยเห็นการประพฤติปฏิบัติดีของพระสงฆ์เลย แต่เขาต้องทำตามนั้นตามนั้น มันเหมือนพ่อแม่ตีลูกอ่ะแล้วลูกกลายเสียคนเนี่ย พอมาระยะหนึ่งผมมาสังเกตเฮ้ยทำไมคนศึกษาธรรมะแล้วไม่ศรัทธาในพระธรรม จึงไม่อ่อนโยนในธรรมะ และจึงมึนๆงงๆในชีวิต จึงไม่ฉลาดในการประพฤติธรรม ฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือ ต้องทำให้เขาเกิดศรัทธาในพระรัตนตรัย